รีวิวเครื่องเล่นเทป2หลุมนะครับวิทยุแล้วก็ line in line in ไมค์นะฮะตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับโทรศัพท์หรือว่าวิทยุอย่างนี้นะฮะเพื่อเข้ามาในเทปได้นะครับ แล้วก็อัดจากเทปสู่เทปได้นะครับแบบ speed นะฮะเดี๋ยวทดสอบมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ SOUNDLOOK นะครับโมเดล SAD-1232 นะครับเครื่องสภาพใหม่มากนะครับขาดแต่กล่องนะฮะเครื่องสภาพใหม่ มีรอยขีดข่วนบ้างตามกาลเวลานะฮะ ใช้ถ่านได้นะครับถ่านเบอร์ 46 ก้อนรางถ่านสะอาดเอี่ยมนะเครื่องใหม่นะฮะเครื่องสภาพใหม่มากนะครับ มีสายแถมให้นะสีขาวนะครับตรงรุ่นนะครับไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวทดสอบระบบวิทยุก่อนนะครับ วิทยุฟังก์ชันจะอยู่ตรงกลางนะครับ พวกนี้จะเป็น speed เทปนะครับตรงนี้ volume วันนี้หูฟังเสียบปกติระบบสเตอริโอ วันนี้เป็นช่องไมค์ที่เราจะอัดอุปกรณ์ภายนอกเข้าไปนะครับ วิทยุเลื่อนมาขวาสุดนะครับ FM AM ได้หมดนะครับ ได้ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ได้ทุกคลื่นนะของบ้านเรานะฮะ
085 114 8900
เดี๋ยวทดสอบอัดนะอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
089 215 3455 และ
อัดฝั่งนี้นะครับ Record นะฮะ กด2 ปุ่มนะครับเพื่อ Record นะ
081 621 9797
นี่ tuner นี่ volume นะครับ ตัวนี้เสียงดีครับสภาพใหม่สายพานใหม่ฮะ ทดสอบฟังดูนะฮะก่อนหน้าก่อนหลังเต็มระบบทั้ง2หลุมนะครับ
ปรารถนา
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับจากวิทยุนะครับ
089 215 3455 และ 081 621 9797
ต่อไปเดี๋ยวผมจะอัดนะฮะจากอุปกรณ์ภายนอกเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนี้นะครับจากวิทยุเครื่องนี้นะ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะครับเพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้นะผ่านสาย AUX 3.5 นะครับ AUX to AUX ต้องกด Play Record นะครับเสียงมันถึงจะเข้านะครับ อันนี้มันเปิดจากเครื่องนี้นะ
คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ
ครับเปิดจากเครื่องนี้นะฮะ
เรามีการ
เนี่ยถ้าเรา stop record ปุ๊บมันจะไม่ดังนะครับ มันออกแบบมาให้อัดจาก
ยายิ้มวิไลนะครับนักวิชาการและสื่อสารมวลชน
ข้างนอก
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับพวกเราแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ไว้ให้อัดโดยเฉพาะอุปกรณ์ภายนอกเพื่อมาอัดลงเทปโดยเฉพาะนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณบุญฤทธิ์คุณสุภาพรและท่านผู้ฟังครับ
ทดสอบฟังดูเดี๋ยวผมจะถอดแล้วนะครับถอดตัวนี้ออกนะฮะแล้วก็มาลองฟังดูที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
นะฮะที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะฮะ
ชมและคุณผู้ฟังครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับ
ที่อัดจากเครื่องนี้นะครับ
เรามีการดรชยายิ้มวิไลนะครับนักวิชาการและสื่อสารมวลชน
ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะเพื่ออัดลงนี้ตามหลักการนี้เลยนะเสียบตรงรูนี้นะครับ
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับพวกเราแล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณบุญฤทธิ์คุณสุภาพรและท่านผู้ฟังครับ
ต่อไประบบเทปนะครับเดี๋ยวจะเทสหลุม A ก่อนนะครับ
ส
เสียงดีนะฮะตัวนี้ กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะแล้วก็ให้ดูในกอซ้ายนะครับ กอขวานะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจากหลุมนี้มาหลุมนี้นะครับ
の瞳で
record โอเคนะครับอันนี้อัดจากหลุมซ้ายมาหลุมขวานะ อันนี้อัดแบบธรรมดาถ้าจะอัดแบบเร็วนะกดมาทางนี้นะครับ อัดธรรมดานี่อัดแบบ speed นะครับ เหมาะสำหรับอัดจากเทปสู่เทปแบบรวดเร็วนะฮะ master มันม้วนเปล่านะฮะ ทดสอบฟังดูนะครับ นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้นะฮะจากหลุมนี้มาหลุมนี้นะครับ อัดแบบธรรมดาเลื่อนมาทางขวานะครับ นะครับเรียบร้อยนะฮะระบบอัดจากเทปสู่เทปต่อไปฟังหลุมขวานะครับ กอซ้ายกอขวาเต็มระบบเช่นกันนะครับ สายพานใหม่ เสียงดีฮะทั้งสองหลุม
かわいさ起きてな
เล่นสลับกันได้เลยนะสองหลุมนะครับ
ごめん
นะฮะได้เลยนะครับ
貫くさ。
สภาพเครื่องใหม่มากนะฮะสีขาวสวยมากนะครับ ระบบเสียงสเตอริโอใช้ถ่านได้ใช้ไฟได้นะฮะเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ สายพานใหม่เทป2หลุมนะครับ โอเคนะครับส่วนระบบปิดเครื่องก็ปิดมาทางนี้นะเล่นเทปตรงกลางขวาสุดวิทยุนะครับ
เป็นธัญพืชที่มีคุณ
นะฮะ วิทยุได้ทุกคลื่นนะครับโอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ